สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้คำสั่ง เลื่อนบิตนะครับ โดยใช้ SFTLP นะครับ มันก็จะมี SFTLP นะ SFTRP แล้วก็ SFT เฉยๆนะครับ ก็คือเลื่อนมาทั้งยวงเลยตูมเดียวพร้อมกันเลย ส่วน L ก็คือเลื่อนวางทาง เลื่อนวางทางขวาไปซ้าย นะฮะวางจาก 0 1 2 3 4 5 นะฮะ ส่วน SFTR นะก็จะเลื่อน วางจากสมมุติมันมี 8 บิต มันก็จะวางจากบิต Y7 Y6 Y5 Y4 Y3 Y2 Y1 จนกระทั่ง Y0 นะฮะเลื่อนจากขวา เลื่อนจากทางขวามานะฮะเลื่อนมาทางขวางั้นเถอะส่วน L ก็คือเลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนจากบิตต่ำไปบิตสูงนะครับ อันนี้ผมจะ แสดงตัวอย่างแค่เลื่อนจากทางซ้ายนะครับเลื่อนทีละเพา นะฮะ ตัวนับเพาก็คือตัวเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์นับครบ นับ1ก็คือ timer ใช้ contact ของ timer เป็นตัวนับเพาก็คือทีละ3วิครบ3วิปุ๊บนับ1ปุ๊บมันก็ ขยับ อีก3วินับ1ปุ๊บมันก็ขยับนะครับผม ผมจะมี2ตัวอย่าง แบบเป็น แบบนี้นะฮะแบบนี้ก็คือผมจะ เป็นการเลื่อนก็คือเปิดตั้งแต่บิต0บิต1ทยอยเปิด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 ไปเรื่อยๆจนครบนะครับ โค้ดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะตัว x10 นี้ก็คือจะเป็น emergency พอกดปุ่ม emer ปุ๊บนะฮะ ก็ reset ทั้งหมดเลย M0 M1 timer counter แล้วก็ปิดเครื่องด้วยนะครับผม move ค่า เลขฐาน 16 ค่า 0 ไปไว้ที่ y0 2 digit ก็คือ 8 บิตนั่นเองก็คือเอาค่า 0 ไปวางไว้หมดเลยทั้ง 8 บิตนะครับก็คือสั่ง shutdown นั่นเอง shutdown เครื่องด้วยนะครับ โอเคมาดู การทำงานนะฮะผมจะใช้ simulator นะฮะ อันนี้คือแบบแรกนะฮะ ก็คือเราจะใช้วิธีก็คือกดปุ่ม x0 กดติดปล่อยดับนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือผมก็ใช้ Shift Enter กด แล้วก็ใช้ Shift Enter กดก็คือใช้วิธีเหมือนปุ่มกดนะฮะ bit button กด ติดปล่อยดับนะฮะ timer เขาก็จะวิ่งนะครับพอวิ่งครบ1ปุ๊บ เขาก็จะ วางบิตไว้ที่ตัวที่1พอ2เขาก็จะเอาบิตตัวที่1เลื่อนไป ไปก่อนหน้าแล้วก็เอาบิตตัวนี้ตัววางดัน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 ไปเรื่อยจนกระทั่ง ครบ7ก็เหมือนกับว่าเรา หน่วงเวลาการเปิดเครื่องจักรนะไล่กันไปเรื่อยๆเราเปิดเครื่องเบอร์0ก่อน เสร็จแล้วก็กดเปิดเครื่องเบอร์1กดเครื่องเบอร์2กดเครื่องเบอร์3เปิดเครื่องเบอร์4เปิดเครื่องเบอร์5อะไรอย่างเงี้ย concept ก็คือเอาไปใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับผม ปุ๊บพอมันครบ8เห็นไหมฮะพอครบ8ปุ๊บ มันก็หยุดการทำงานเข้าโหมด standby เราสามารถที่จะกดอีกครั้งนะกดอีกครั้ง มันก็ เอาบิตไปวางเหมือนกันแต่ว่า เครื่องมันทำงานอยู่แล้วเอาไปวางก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ ก็จะลักษณะนี้ก็คือเราอาจจะต้องปิดก่อนนะฮะ หรือปิดทั้ง shutdown เครื่องก่อนนะฮะแล้วก็ค่อย เข้า loop ใหม่ทำงานนะฮะโอเค อันนี้คือแบบที่1อันนี้มาดูแบบที่2นะฮะ แบบที่2เนี่ยก็คือ เปิดทีละเครื่อง แต่ไล่เปิดทีละเครื่องเปิดเครื่องที่1เปิดเครื่องที่2ก็ปิดเครื่องที่1ก่อนเปิดเครื่องที่3ก็ปิดเครื่องที่2ไล่ไปเรื่อยๆก็เหลือสุดท้ายคือเปิดเครื่องสุดท้ายเครื่องเดียวนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ concept ก็คือแค่ โค้ดทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะโค้ดทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ว่า เอา นะผมแค่เอา M1 เนี่ย ปกติผมเซตไว้ที่ใต้ M0 ใช่ไหม ผมก็ไปเซต M1 ไว้ข้างบนนะฮะก็คือผูกกับปุ่ม X0 เลยนะฮะ ผูกกับปุ่ม X แทนที่จะผูกกับ ทำงาน หลังจากที่ M0 เซต M0 ผมก็มาทำงานพร้อมกันเลยก็คือกดปุ่มทีเดียวก็คือให้ M0 กับ M1 เซตพร้อมกันเลย พอมันเซตพร้อมกันก็คืออะไรครับ ทั้งสองตัวเนี่ย เราบอกว่าเรากด X0 เนี่ยเรากดแล้วก็ปล่อย นะฮะพอกดแล้วก็ปล่อยปุ๊บสถานะของทั้งสองตัวมัน ก็เป็นเซตอยู่ตลอดใช่ไหมฮะพอเป็นเซตอยู่ตลอด พอมาถึงหลังจากที่ T0 ทำงานเนี่ยเห็นไหม T0 ทำงาน ฟังก์ชันนี้ก็ทำงานตามเงื่อนไข บิตแรกนะฮะ บิตแรกก็คือบิต Y0 เนี่ย ตอนที่ทำครั้งแรกอะ M1 มันจะ on ใช่ไหม M1 มัน on อยู่เนี่ยพอมัน on เสร็จปุ๊บมันก็เอา1ไปวางไว้ที่บิตที่ Y0 นะฮะ พอวางเสร็จปุ๊บ เราให้ทำไงให้มันรีเซ็ต M1 แต่ M0 มันยังเซตอยู่ถูกไหม M0 มันยังทำงานอยู่นะฮะ M0 มันยังทำงานอยู่ นะเพราะฉะนั้น พอมันวนขึ้นมาทำ เคาน์เตอร์นับ1พอเคาน์เตอร์นับ2ปุ๊บเนี่ยรอบที่2มันไม่ได้สนใจ แถว0แล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่า แถว0มันเป็นปุ่มกดเราไม่ได้กดอีกแล้วเพราะนั้นในเมื่อตัวนี้ถูก รีเซ็ตไปมันก็เหลือแต่ M0 ที่มันเซตอยู่ นะฮะ M0 ที่มันเซตอยู่เพราะนั้นเวลามันวนมาทำงานรอบ2มันก็มาที่ M0 เลย นะฮะมานับเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเพราะนั้นบิตที่2 3 4 5 6 7เนี่ยมันจะส่งบิต0ไปเพราะนั้นบิต1ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งถึงบิตที่7ถามว่าเอ้า เอามาใส่ตรง เซตตรงใต้ M0 เนี่ยมันไม่เหมือนกันเหรอ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าการเอามาใส่ใต้ M0 เนี่ยนะเซตปุ๊บทุกครั้งที่มันกลับมาทำอ่ะ มันก็จะเซต M1 ใหม่ทุกครั้ง ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยพอมันเซต M1 ใหม่ทุกครั้ง บิตมันก็จะ ไม่ส่งบิต0ในบิต2 3 4มันก็ส่งบิต1ตลอดบิต1ตลอด เพราะรีเซ็ตตัวเนี้ย มันทำงาน หลังจากมีการเลื่อนบิต นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา คำสั่งเซตเนี่ย ให้มันเซตแค่ครั้งแรก บิตแรกไว้บิตเดียว นะครับตามคอนเซ็ปต์นะครับโอเค มาดูกันว่าจะได้ผลไหม เรากดติดปล่อยดับเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ นะฮะเคาน์เตอร์ทำงานแล้วดูสิ บิตหนึ่งบิตหนึ่งเห็นไหมฮะบิตหนึ่งจะถูกดันไปเรื่อยๆดันแทนที่ด้วยบิตศูนย์ดันตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ จนกระทั่งมาถึงบิตที่ Y7 นะฮะ Y7 ปุ๊บมันก็จะ on อยู่เครื่องเดียว เพราะมันครบ8บิตแล้วนะฮะ เนี่ย แล้วมันก็จะตัดการทำงานนะฮะ เสร็จแล้วหยุด นี่ครับ เป็น วิธีการเอา คำสั่งเลื่อนบิตมาใช้นะฮะอย่างเช่นเราเอาไปใช้เปิด เครื่องจักรมีเครื่องจักรหลายๆเครื่องนะครับ ก็อาจจะไป apply ใช้ได้นะครับ โอเค ผมก็มีแค่นี้ครับ โค้ดนะฮะจะเป็นนะฮะโค้ดแบบนี้นะสั้นๆนะฮะ สั้นๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ